พ่อคะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คุณพ่ออยากมาดูเข่าด้วยค่ะพี่น้องอยากมาดูข้าวที่นาใต้ค่ะนาใกล้บ้านค่ะพี่น้องนาคุณพ่อคุณแม่นาน้องสาวนี่แหละค่ะนี่ค่ะเข่างามงามเข่างามบ่คะคุณพ่อเข่างามบ่
งามงามอยู่
โอ้เข่างามค่ะ เป็นที่น่าพอใจนะพ่อเนาะ นี่ค่ะเข่างามงามจีไทยไปฝากคุณแม่ค่ะ คุณแม่บอกว่า อันให้ไปทายเข่านาใต้มาเบิ้งแน่พ่อซาน คุ้มพันก็เลยพาคุณพ่อมาถ่ายนี่ค่ะ พ่อขาพ่อเข้าร่มได้เลยค่ะไปเข้าร่มได้เลย พ่อเข้าร่มได้เลยค่ะ
จากถึงแล้วบ่ได้หยังเนาะ
เอามาดูก่อนฮะ ได้ สวยงามมากเลยค่ะป้าดพี่น้อง ฮะ พ่อไม่ต้องไปพ่ออยู่นั่นแหละ พ่อค่ะค่ะพ่อไม่ต้องมา พ่อเตรียมกลับเลยค่ะ เอามาไทยพี่น้องเบิ้งค่ะไทยไปแม่เบิ้งเนาะพ่อเนาะ พ่อค่ะ บ๊ายบาย <laughs> พ่อเดินขึ้นไปทางโน้นเลยค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้นะพ่อนะพ่ออยู่ใต้ต้นไอ้ มะพร้าวเลยค่ะ เดี๋ยวหนูตามไปค่ะ เดี๋ยวไปไทย ไทยเข่าไปฝากคุณแม่ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้คุณพ่อไปรออยู่ใต้ต้นมะพร้าว ป๊าดพี่น้องเบิ้งเขา สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เขางามงามพี่น้องเขา นาน้องสาวนาครูคำพันนาคุณพ่อคุณแม่นี่เลยค่ะ นี่ค่ะปื๊ดพี่น้องเบิ้ง ป๊าดเป็นตาสะอ่อนค่ะพี่น้อง สุดๆเลยค่ะ เขางามไรหัวป๊าด ปีนี้ผลผลิตดีค่ะ นี่ค่ะ ผลผลิตดีมากเลยค่ะ ปีเนี้ย เบิ้งค่ะพี่น้อง สุดๆเลยค่ะ ป๊าด สุดๆเลยค่ะ เลยค่ะ ถ่ายไปฝากคุณแม่ ครูอำพันธ์จะถ่ายไปฝากคุณแม่ค่ะนี่ค่ะ สองข้างทางใบข้าว อ่ารวงข้าวรวงใหญ่ๆค่ะพี่น้องเนี่ย ผิวไหวโอนเอ็นไปตามแรงลมพูนค่ะ พี่น้องไปถึงปลายยูขาพุ่นนะคะ นู้นคุณพ่ออยู่ทางโน้นค่ะไป เดินกลับดีกว่า กี่ผาพ่อไป ไอ้ ตัดไม้ไผ่ค่ะพี่น้องเราว่าที่ไปเสียหญ้ามันน้ำซานมื้อนี้แกกี่ฮอดบ่ฮอด หนากะได นี่ค่ะปื๊ด เข่าพี่น้องเอ้ยเข่างามได้งามดีค่ะ ข้าวสวยมากเลยค่ะบรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะ เป็นที่น่าประทับใจมากเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คุมพันธ์ก็จะเดินไปนำคูตนานี่นะคะ เปิดทายไปฝากคุณแม่แช่มชมชื่น แม่มาไม่ไหวค่ะ แม่เฝ้าบ้านวันนี้ค่ะแม่มาไม่ไหว คุณพ่อนะต้องใช้ไม้ ไม้เท้ามา นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องงามหลาย เดี๋ยวครูพันธุ์ถ่ายบรรยากาศข้างหลังให้ดูนะคะ ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้ ดูข้าวดูข้าวดูข้าวสวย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  นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ชาวไร่ชาวนา เฮ็ดข้าว ได้ข้าวได้น้ำ หลายแล้วค่ะปีเนี้ยอุดมสมบูรณ์ สวยงามมากเลยค่ะ ทางนี้ก็สวยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ